สรุปผลการดำเนินงาน สกรอำเภอตะกั่วทุ่ง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไตรมาสที่ หนึ่งถึงสอง ภายใต้การนำของนายวรเชษฐ์บุญประกอบ ครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศนอำเภอตะกั่วทุ่ง ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอตะกั่วทุ่ง ในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สกรอำเภอตะกั่วทุ่ง นำนโยบายจุดเน้นการดำเนินงานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สู่การปฏิบัติ ดังนี้ ข้อ สอง ยกระดับคุณภาพการจัดการเรียนรู้ สกรอำเภอตะกั่วทุ่ง จัดให้มีระบบแนะแนวทางสำหรับผู้เรียน เพื่อวางแผนทางเลือกทางการศึกษา และการเรียนรู้ที่หลากหลายให้กับผู้เรียน ในการเข้าถึงการศึกษา การเรียนรู้ และการฝึกอาชีพอย่างเท่าเทียม โดยในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีสถานศึกษาร่วมกับหน่วยงานเครือข่าย จัดโครงการแนะแนวสำหรับผู้เรียน โดยมี หนึ่ง วิทยาลัยชุมชนจังหวัดพังงา สอง วิทยาลัยการเกษตรและเทคโนโลยีพังงา สาม เจ้าหน้าที่ ที ยู ไอ Academy Thailand จากการเข้าร่วมโครงการ ผู้เรียนได้ค้นพบแนวทางการเรียนและเป้าหมายในอาชีพที่ตนเองถนัด มีจำนวนนักศึกษาที่เข้าร่วมรับอบรมและฝึกงานในสถานประกอบการ จำนวน สิบเจ็ด คน รวมทั้งให้มอบหมายให้บุคลากรเข้าร่วมโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักศึกษาที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับ ข้อ สาม ส่งเสริมและสนับสนุนการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต สามจุดสอง ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างความมั่นคง การสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องในระบอบประชาธิปไตย การเรียนรู้ที่ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม สร้างวินัย การมีจิตอาสา โดยสกรอำเภอตะกั่วทุ่ง ดำเนินการจัดกิจกรรม ดังนี้ วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในโอกาสวันสำคัญของชาติไทย วันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว วันสมเด็จพระมหาเถรราชเจ้า ณ วัดประพาสประจิมเขต วัดถ้ำพุงช้าง ตำบลท้ายช้าง อำเภอเมือง จังหวัดพังงา วันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดโครงการเราทำความดีด้วยหัวใจ ณ สกรอำเภอตะกั่วทุ่ง มีนักศึกษาเข้าร่วมโครงการ จำนวน เจ็ดสิบ คน สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในวันสำคัญของชาติไทย กับหน่วยงานเครือข่ายสกรอำเภอ ณ บริเวณฝายน้ำล้น ตำบลถ้ำ อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา มีจำนวนผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน แปดสิบ คน สามจุดสาม พัฒนารูปแบบการดำเนินงานส่งเสริมการอ่านให้กับประชาชน สกรอำเภอตะกั่วทุ่ง ส่งเสริมการพัฒนาระบบการดำเนินงานส่งเสริมการอ่านให้กับประชาชน โดยพัฒนาแหล่งเรียนรู้ ให้มีบรรยากาศและสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมและการอ่าน และการเรียนรู้ที่หลากหลายให้กับประชาชนในพื้นที่ และสร้างเครือข่ายส่งเสริมการอ่านในบ้านหนังสือชุมชน สามจุดห้า ส่งเสริม สนับสนุน สร้างโอกาสให้เกิดซอฟต์พาวเวอร์ เพื่อเปิดโอกาสในการต่อยอดสร้างมูลค่า และสร้างรายได้ สกรอำเภอตะกั่วทุ่ง ส่งเสริมให้ศูนย์การเรียนรู้ตำบล พัฒนาผลิตภัณฑ์จากโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน โดยนำผลิตภัณฑ์จากชุมชน ร่วมจัดแสดงสินค้า ณ ศูนย์การเรียนรู้วังจันทร์เกษม กระทรวงศึกษาธิการ ภารกิจต่อเนื่อง การเรียนรู้ตลอดชีวิต สกรอำเภอตะกั่วทุ่ง ส่งเสริมให้นักศึกษาและประชาชน เกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อให้นักศึกษาและประชาชนสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง ตามความถนัดของตนเอง สามารถเข้าถึงกิจกรรมในแหล่งเรียนรู้ทุกประเภท โดยจัดกิจกรรม ดังนี้ จัดกิจกรรมส่งเสริมและทักษะการเรียนรู้ Kids Club Back to School Kids Paint ศิลปะสำหรับคุณหนู จำนวนผู้เข้าร่วมโครงการ สิบแปด คน จัดกิจกรรมส่งเสริมทักษะและการเรียนรู้ Kids Club Back to School Kid Idea งานประดิษฐ์สำหรับคุณหนู จำนวนผู้เข้าร่วมโครงการ ยี่สิบ คน จัดกิจกรรมส่งเสริมทักษะและการเรียนรู้ Kids Club Back to School Kid Game สนุกกับจออัจฉริยะ จำนวนผู้เข้าร่วมโครงการ สิบเอ็ด คน จัดโครงการส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวนผู้เข้าร่วมโครงการ หนึ่งร้อยยี่สิบ คน จัดโครงการส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่และการเรียนรู้ กิจกรรมวันเด็กประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บ้านหนังสือชุมชนบ้านต้นแซะ หมู่ที่ แปด ตำบลโคกกอย จำนวนผู้เข้าร่วมโครงการ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม คน จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในบ้านหนังสือชุมชนจำนวน สิบสี่ หมู่บ้าน การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง เพื่อให้ประชาชนมีทักษะในด้านของการประกอบอาชีพตามความถนัดของตน สามารถยกระดับคุณภาพชีวิต โดยสกรอำเภอตะกั่วทุ่ง มอบหมายให้ศูนย์การเรียนรู้ตำบลทั้ง เจ็ด ตำบลจัดกิจกรรม ดังนี้ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรไม่เกิน สามสิบเอ็ด ชั่วโมง รูปแบบกลุ่มสนใจ ดำเนินการจัดกิจกรรมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบกลุ่มสนใจ จำนวน ยี่สิบเอ็ด หลักสูตร มีกลุ่มเป้าหมายเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด คน การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ สกรอำเภอตะกั่วทุ่ง จัดการเรียนรู้สำหรับกลุ่มเป้าหมายที่เป็นผู้ซึ่งมิได้อยู่ในสถานศึกษา เพื่อให้ได้รับคุณวุฒิการศึกษาขั้นพื้นฐานด้านสามัญศึกษา โดยวิธีการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ตามความถนัดหรือความสนใจ ดังนี้ หนึ่ง จัดการศึกษาขั้นพื้นฐานภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้ ห้าร้อยสิบหก ในระดับประถมศึกษาจำนวน สิบแปด คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด คน รวมจำนวน สามร้อยหกสิบแปด คน สอง จัดการศึกษาขั้นพื้นฐานสำหรับนักศึกษาคนพิการภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในระดับประถมศึกษาจำนวน ห้า คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน แปด คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน สิบสอง คน รวมจำนวน ยี่สิบห้า คน จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยสิบหก จัดโครงการส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เจ็ดสิบ คน จัดโครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ เจ็ดสิบ คน ผลการดำเนินงาน กลุ่มเป้าหมายที่เป็นผู้ซึ่งไม่ได้อยู่ในสถานศึกษา ได้รับคุณวุฒิระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านสามัญศึกษา ที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน